อันนี้ เป็นตัวท่อน้ำนะฮะท่อน้ำทิ้งแอร์นะฮะที่เราทำการต่อเพิ่มให้นะฮะ สำหรับ เจ้าของรถท่านใดนะที่ใช้ Mazda BT 50 Pro แล้วก็ตัว Ford Ranger เครื่อง 2.2 3.2 ที่เป็น เกียร์ manual และเกียร์ออโต้นะถ้าเกิดว่า ลูกค้ามาทำการ service กับเรา และมีการ ยกเกียร์ลงนะฮะเราจะทำการต่อตัวท่อน้ำทิ้งแอร์นี้ให้ฟรีๆนะฮะเพราะว่าของเดิมมาเนี่ยมันจะเป็นท่อพลาสติกสั้นๆอยู่แค่ตรงนี้เองนะฮะมันจะทำให้น้ำ จากการ แอร์นะฮะน้ำแอร์เวลาแอร์ทำงานมันจะมีน้ำมันจะไหลมาที่ตัวรถนะฮะไหลมาที่ตัวรถแล้วทำให้ตัวแชสซีรถเนี่ยเป็นสนิมหมดเลยเห็นไหมเนี่ยเป็นสนิมจากน้ำทิ้งแอร์ที่มันไหลมาเนื่องจากตัวท่อของเดิมติดรถมันสั้นอยู่แค่ตรงนี้เราก็จะทำการต่อออกมาให้ยาวแล้วเอามาไว้ด้านข้าง เครื่องยนต์แบบนี้เพื่อให้